สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดาบอนสี วันนี้เราจะพามาดูไม้เพาะเมล็ดที่อยู่ในกระโจมบ้างนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดของทางสวนที่ทางสวนได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกของอุ้มทรัพย์ผสมกับธาตุบางแก้วแล้วก็มหาชนกนะคะ อันนี้ไม้ที่ผสมออกมาให้หน้าตาน่ารักเลยค่ะ เส้นกระดูกเขียวชัดเลย ทรงใบก็ จะคล้ายต้นแม่ ก็คือจะห่อห่อขึ้นนะคะ ออกทรงกลมๆคล้ายรูปหัวใจ อันนี้ด้วยความสมบูรณ์นะคะ น้องก็เลยออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะว่าดอกจะมีความสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ติดฤดูหนาวนะคะ มาดูต้นถัดไปอันนี้จะเป็นไม้คู่ฝัก กับต้นเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือเป็นลูกของอุ้มทรัพย์ แต่ว่าต้นนี้จะให้สีสันเป็นสีชมพูอมม่วง ต้นนี้สมบูรณ์มากนะคะ น้องเคยออกดอกแล้วก็ลองผสมไปแล้ว อันนี้จะมาดูอีกต้นนึงนะคะ ที่ให้สีสันแปลกตาไปนะคะ ออกโทนส้มๆอมน้ำตาลนะคะ อันนี้เดี๋ยวทางสวนเราเพิ่งมาทำการเปิดตอนถ่ายคลิปนี้นะคะ เราก็จะต้องถอนหญ้าออกก่อนก็ได้เห็นพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้สังเกตว่าพื้นใบนะคะ จะมีลักษณะป้ายหรือด่าง เราต้องมาดูตอนโตอีก เดี๋ยวต้องเก็บไว้รอดูสักระยะหนึ่งนะคะ ขอบใบจะน่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีชมพู ชัดเจนนะคะ สดใสเลย ต้นนี้ถือว่าให้สีสันแปลกตาดีนะคะ ออกแนวส้มๆอมน้ำตาล ถัดมานะคะ มาดูอันนี้เป็นลูกของเจ้าปอแก้วผสมกับลูกไม้ด่างของทางสวน ให้มาเอ่อให้ลูกมาหน้าตาแปลกๆ แต่ก็สวยดีนะคะ หูชิด เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ดูตอนโตอีกทีหนึ่ง ต้นนี้นะคะเป็นลูกของเจ้าสัว อันนี้ทรงใบจะน่ารักแล้วก็พื้นใบจะมีความด่างป้ายๆนะคะ สีสันต้นนี้ถือว่าสดใสมากค่ะ เป็นออกสีแดงๆอมส้ม อันนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ดูตอนโตนะคะ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป ถ้าฟอร์มสวยเมื่อไรเราจะนำมาให้ชมนะคะ ต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดเหมือนกัน อันนี้เกิดจากลูกไม้ด่างของเรานะคะ อันนี้เปิดด่างมาแล้ว สีสันสดใสเม็ดแดงชัดมากเลยค่ะ ถือว่าต้นนี้ก็น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าทรงใบสมบูรณ์เราจะพัฒนาต่อนะคะ ฝากติดตามช่องบ้านสวนอันดาบอนสีเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสวนได้ทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ